กำลังมีแผนทำศัลยกรรมนะคะ อยากบวมช้ำน้อยนะคะ แนะนำเอาเจ้าหยุนหนานไป๋เหยาแดงตัวนี้ไปทานได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นศัลยกรรมจมูกปากตาคางร้อยไหมฉีดฟิลเลอร์นะคะทำหน้าอกทำหน้าผากนะคะ หรือจะเป็นนะคะทำศัลยกรรมอ่าเสริมก้นนะคะ ก็สามารถทานตัวนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ หรือมีแผลหกล้มฟกช้ำนะคะ หรือน้องหมาน้องแมวของลูกค้านะคะ กัดกันนะคะ สามารถเอาเจ้าหยุนหนานไป๋เหยาแดงตัวนี้ให้น้องๆทานได้เช่นเดียวกันค่ะ โดยสรรพคุณของเขานะคะ ก็จะช่วยลดอาการบวมเขียวช้ำนะคะทำให้แผลของเรานะคะ ฟื้นตัวไวขึ้น พักฟื้นเร็วขึ้นนะคะหนึ่งกล่องของน้องนะคะ
หนึ่ง
จะมีห้าแผงด้วยกันนะคะ โดยหยุนหนานนะคะ จะทานเม็ดสีส้มนะคะ วันละหกเม็ดด้วยกันนะคะซึ่งหนึ่งกล่องของหยุนหนานแดงนะคะ
คะ
จะทานได้สิบหกวันด้วยกันค่ะสนใจสั่งซื้อนะคะ ทัก ไลน์ at Surgery Care หรือโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ สี่ เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด สาม ได้เลยนะคะ